ทำให้พี่เพชรด้วยภูมิ เขาก็มีน้ำใจแบ่งให้ตัก พี่เพชรไปเอาถ้วยให้ปุ๊บปั๊บไปด้วยไป เพชรเอ้ย ไปเอาถ้วยมาให้น้องด้วยไป เอาแม่เตรียมมาให้ตรงนั้นอ่ะ ขยับถ้วยไปใกล้ๆสิแล้วเอานมออกจากตรงนั้นสิลูก เอาก็ขยับถ้วยไปใกล้ๆสิลูก หกไหมล่ะ ไม่ฟังการที่ไม่ฟังเวลาที่แม่พูดมันหกไหมเก็บขึ้นมาทุกเม็ดเลยนะเพชรขึ้นลงไปเก็บเลย นั่งดีๆเวลาแม่เคยสอนหลายครั้งแล้วเวลาที่เด็กมันไม่ฟังผู้ใหญ่สอนนี่มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นตามคำที่แม่พูดใช่ไหมแล้วนมก็ไม่ได้ให้น้องนะเห็นไหมปุ๊บปั๊บอ่ะ
Det där behöver inte du göra.
อุ้ยเอาไปเดียล่าให้ปุ๊บปั๊บไปลูกไปถ้ามันเยอะเกินไปไปเอาถ้วยปุ๊บปั๊บมาภูมิ เอาถ้วยปุ๊บปั๊บมา อันฟังคำสั่ง เพชรตักแบ่งเดี๋ยวเขาสิตักแบ่งให้ แบ่งให้น้องไปถ้วยตัวเองมันเยอะอ่ะ เขาจะให้อยู่ปั๊บ ย่านบ่ได้กินผู้ลังคนพุ่นน่ะเบิ่งดู เอาคืนไปกลับคืนไปกลับคืนไปก่อน เอาภูมิมาให้ นั่น
Men Axel, jag tar mjölken. Du kan inte ta mjölken och göra rätt. Åh, slut på mjölk.
เออเดี๋ยวแม่มีอีกอยู่
Hur många mjölk har du kvar?
อัน กินคือเขาเพิ่นสิกินคือเขามื้อนี้ ไอเหียน เดี๋ยวจะเบิ่งเด้ออัน นั่นใส่มือล่ะ กินไปสักพักหนึ่งสิยกขึ้นหูบสิยกขึ้นสดไปที่นี่นะ อร่อยไหม
Ah.
ครับสิ
No.
อร่อยไหม
Baba.
อ้าวปั๊บครับ อร่อยไหม
Baba.
เออ อยู่ไสล่ะป้าป้าน่ะ นั่น
Nine.
อย่างเงี้ยมาสอนความแม่อีกนานอยู่ คำใหญ่ไปบ่ ขยับเข้าไปใกล้ๆเวลากิน อืม อืม นั่งกินกันอย่างสงบสงบ นั่นนั่นว่าแล้วว่าผู้ลางคนสิอดบ่ได้ ว่าลางคนละผู้สิคนสิ คันมันประเภทมีน้ำเนี่ยสิสดเลยครับลูก
Vad gör du här?
เงาวักตะนี่ สด <laughs> สดหมดก่อนหมู่